สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเจ้าสวนเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเคล็ดลับแต่บ่ลับครับสำหรับสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ เอาเคล็ดลับดีๆมาฝากพี่น้องเฮาครับ นี่พี่น้องสาเหตุ ฮู้บ่หยังครับ แมงมะลี่ครับ แมงมะลี่เจาะแต่ก้อนนี่ เจาะปานนี้ก็สิปาดหาเลยพี่น้อง นี่ เทียเนื้อมันสิปงหุ่มหากันครับพี่น้องใส่เวลา ปีสองปีนะครับพี่น้อง ด่านตอนนี้ง่ายๆเด้อพี่น้องสังเกตเด้อพี่น้องครับแมงมะลี่ครับเฮาสิย่างน้ำต้นครับ ย่างมันน้ำต้น มันก็สิมีขี้ควายตกลงมาใส่กิ่งใส่กาดนะพี่น้อง แต่ก่อนก็สิปาดหาเด้อพี่น้อง ปาดหาคู่มือนี้บ่ต้องนะครับพี่น้องง่ายๆ แล้วก็บ่เปลืองน้ำครับแล้วก็บ่เหม็นน้ำครับ แล้วก็บ่ บ่ต้องมาพ่นเบิดต้นนะครับพี่น้องเฮาสังเกตเบิ่งไต่ต้นแต่ละมื้อครับ ถ้ามันมีขี้ควายลงมา ว่างอยู่บางกิ่งมันนี่เนี่ยคือแมงมะลิครับพี่น้องมื้อนี้เคล็ดลับแต่บ่ลับครับพี่น้องสำหรับ ผู้ เฮ็ด สวนทุเรียนครับ มันก็สิล้วนทุเรียนสิเริ่ม เป็น ทุเรียนสิเริ่มแมงมะลิเขากับประมาณสองปีสามปีครับนี่ขึ้นครับนี่ ครับพี่น้อง นี่ครับผลงาน ของแมงมะลิครับพี่น้องเดี๋ยวตัดภาพ นี่ครับ ผลงานของแมงมะลิครับ นี่ครับเพิ่นที่กัดเข้าไปนี่ครับมันก็สิเป็นน้ำเยิ้มออกมาเป็นขี้ควายออกมาครับพี่น้อง นี่เป็นขี้ควายออกมาถ้ามันแต่ก่อนก็สิปาดหาเนี่ยครับพี่น้องถ้าเป็นควายออกมาแม่นสิปาดหานี่ครับแมงมะลิเห็นบ่ครับพี่น้อง นี่นี่ล่ะเพิ่นแผนผลงานเพิ่นครับพี่น้อง นี่เพิ่นสิ เป็นขวยมาเฮาเฮาเห็นไว้เฮากั ป้องกันไว้ครับง่ายๆครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวพี่น้อง นี่ครับ บ่ได้เจาะจงยี่ห้อเด้อพี่น้องขอให้เป็นแนวสีดปวก สีดมดสีดแมลงปีกแข็งสีดหยังนี่แหละครับพี่น้องเขาก็สิมีเขียนบอกครับ นี่ง่ายๆครับพี่น้อง ง่ายๆบ่ต้องไปปาดหาแผลมันเด้อพี่น้อง ปาดหาแผล สิเอาลงให้พี่น้องเบิ่งหลายรอบแต่ว่าผมบ่ทันเห็นนะพี่น้อง นี่มื้อนี้เห็นครับ เห็นเพิ่นเพิ่นเพิ่นมา เริ่มนะครับนี่นี่ครับ นี่ครับ ไอ้พวก สีดปวกสีดแมลงเนี่ยมันสิมีเข็มอยู่แล้วพี่น้องเข็ม มีเข็มแท่งเข้าไปแล้วพี่น้อง เอาบ่ต้องไปปาดเป็นแผลแต่ก่อนมันสิปาดหาเนี่ยครับพี่น้อง เคล็ดลับตัวนี้ เฉพาะสวนซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับ บ่มีไผ มาบอกครับศึกษาครับศึกษาด้วยตัวเองครับ แต่ว่าบางสวนเพิ่นก็สิบ่บอกนะครับแมงมะลินี่แหละตัวสำคัญครับเป็นหยังอยู่สวนคือบ่ได้ใส่ยาแข็งๆมาสีดแมงมะลิครับเพราะว่ามันบ่ได้เข้าทุกต้น ก็เลยบ่ได้ใส่ครับ อืมก็คือใส่ตัวนี้ครับพี่น้องเด้อพ่นในเบิ้งครับพี่น้อง พ่นเข้าไปเลยครับแท่งเข้าไปในหูครับ นี่ครับ นี่แท่งเข้าไปในหูนี่ครับมันติ บ่ต้องไปปาดเป็นแผลครับพี่น้อง บ่ต้องไปปาดเป็นแผลเวิร์กวากสองปีสามปียังไม่ได้หุ่มเลยพี่น้องนี่ นี่ครับ บ้านนี้ ว่านี้ กะ ย่าพอพ่นกันเชื้อรากับพ่นใส่ต้นมันครับ นี่ครับหามเปียกๆเลยครับพี่น้อง บ้านน้ำยามันก็สิซึมเข้าไป ตัว เป็นหนอนแมงมะลิมันก็สิตายครับพี่น้อง แผลมันก็สิห่มขึ้นมาเองนะครับพี่น้องนี่ครับ เคล็ดลับแต่ไม่ลับสำหรับซ่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับพี่น้อง อืมเคล็ดลับสำหรับแมงมะลิแล้วพี่น้องสำคัญครับ ถ้าได้ที่แรกเขาเห็นเขาเขาเห็นว่าท่านนี่มันสิเจาะแล้วกันมันสิวันไปรอบต้นครับบานร่มมากก็สิหักขาดครับ ตัวนี้แมงมะลินี่สำคัญครับแต่ว่ากะ ถ้าหูวิธีดูแลมันก็ง่ายครับนี่ ว่าแต่ เขาย่างหาแนมขึ้นไป มันก็สิเป็นขวยพี่น้อง มันก็สิเป็นขวยต้นนี้มันเคยเจาะมันก็สิเจาะนะพี่น้องเป็นจังไดบุนี่บ่ฮู้กันนี่ บานนี้ถ้าเฮาพ่นยาไปแล้วมันสิเป็นแบบลักษณะแบบนี้ครับ นี่ครับนี่ เนี่ยมันสิโป่งหุ่มไว้กว่าเฮาปาดครับพี่น้องเออมันอาจจะเป็นแผลอยู่นิดนึงมันบ่ได้ลุกลาม นี่ครับมันก็สิโป่งหุ่มขึ้นมาครับเฮาก็พ่นยากันเชื้อราครับมันบ่ต้องไปปาดหาเด้อพี่น้อง ปาดหาในงานสร้างเลยพี่น้อง ปาดหาแมงมะลิหาตัวหนอนครับพี่น้องนี่ละ เคล็ดลับแต่ไม่ลับครับง่ายๆครับ บ่ได้พ่นทุกต้นนะครับเฮา เดินหายามมื้อเช้ายามมื้อแลงครับถ้าเฮาเห็นกับ พกไปนำครับกระป๋อง แล้วแต่สิใช้ยี่ห้อหยังครับบ่ได้โฆษณายี่ห้อครับ เป็นฉีดปวกฉีดแมลงปีกแข็งนี่นะครับเป็นกระป๋องครับฉีดยุงฉีดหยังนี่นะครับ แท่งเข้าไปในหูมันเลยครับพ่นเลยครับ เรียบร้อยครับตายครับ บานมันก็ใช้เวลา แผลมันก็ใช้เวลาแน่แต่ว่ามันของบ่เวิร์กบากครับ มันก็สิคอยเนี่ยปงขึ้นมาย่ำเฮาพ่นกันเชื้อราเฮากับพ่นใส่ น้ำครับอยู่นี่มีมีมีประมาณสองต้นครับที่ ที่ เฮ็ดได้ผลครับก็เลยเอามาแชร์ให้พี่น้องเบิ่งครับ เฮ็ดได้ผลแล้วก็เนื้อก็เริ่มโป่งหุ่มแบบนี้แล้วพี่น้อง เนี่ยมันสิเริ่มโป่งหุ่มใบครับพี่น้องนี่ นี่เป็นแผล เนี่ยมันก็สิโป่งหุ่มไว้กว่าปาดครับพี่น้องบานเบิ่งเด้อพี่น้องครับแผลปาด นี่ แผลปาดครับ แผลปาดตัวนี้ใช้เวลาปีที่สองนะครับ นี่ ปีที่สองก็เริ่ม โอ้ยใช้เวลาโดนครับสองปีสามปีครับเพื่อสิห่มครับ ถ้าเฮ็ดแบบนี้ง่ายๆครับนี่นี่ ปีเดียวกับห่มครับพี่น้องคือแบบนะครับ เดี๋ยวกับ การฟื้นฟูต้นมันกะ ฟื้นฟูขึ้นมาแล้วกะ ไว้ครับพี่น้อง นี่คือเคล็ดลับ สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่เอามาแชร์ให้พี่น้องเบิ้ง จะพี่น้องไปเห็นแมงมะลีเจาะแล้วปาดรอบโค่นต้นบ่ไหวครับแผลยากหายครับต้นนี้ง่ายๆครับฉีดเข้าไปครับมันก็สิเป็น พวกแมลงสาบแมลงหยังนี่ครับพวกแต่ว่าเฮาฉีดเข้าไปในหูนี่มันตายอยู่แล้วครับหนอนพวกแมงมะลีครับตัวด้วงมันนะครับตัวเจาะ มันสิเจาะรอบต้นนะพี่น้องเนี่ย เคล็ดลับง่ายๆครับ ไม่มีช่องไหน บอกเคล็ดลับตัวนี้ครับมีช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ครับส่วนมากเพิ่นก็ใช้ยาฉีดครับป้องกันบ่ครับส่วนช่องเกษตรทฤษฎี ง่ายๆครับพี่น้อง ใส่ย่างแนวฉีดปวกฉีดแมลงฉีดแมงสาบฉีดเขาหู้เลยครับขอ ให้เห็นต้นน้ำเยิ้มครับพี่น้องอืม เห็นต้นน้ำเยิ้มฉีดเลยครับเออมันจะมีขวยแล้วครับพี่น้องยศลงมา เออ พี่น้องเห็น คลิปนี้มีประโยชน์กาแชร์ให้พี่น้องเมืองได้นะครับพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามเลยครับคลิปนี้มีประโยชน์หลายครับต่อสวนทุเรียนครับอืม แชร์ประสบการณ์ครับ แชร์ประสบการณ์จาก จริงครับสวนจริงครับ อยู่นี่เพราะว่าเคมีพวกแมลงปีกแข็งสีบ่ค่อยได้ใส่ครับ แมลงปีกแข็งถ้าเป็นแมงมะลิกับสีสีแล้วแบบนี้ครับถ้ามันเข่าต้นส่วนมากสวนพี่น้องมันสิเข่าอยู่ดอกครับพี่น้องถ้าสังเกตเอาแต่ว่าจะไปปาดครับ เห็นหลายสวนนะครับเพิ่นปาดครับไปวันหอดต้นบานนี้ มันฟื้นฟู เนื้อหุ่มนี่ยากครับหลายปีครับพี่น้อง ถ้าเขาพ่นแบบง่ายๆสิครับนี่นี่พ่นแล้วน้ำมันสิเยิ้มลงแล้วครับพี่น้อง พ่นแล้วน้ำมันสิเยิ้มลงพี่น้องเห็นบ่น้ำมันสิเยิ้มลงดอก บานสักพักมันก็สิเริ่มเนื้อข้างในมันดีมันก็สิโป่งขึ้นมาครับหุ่มขึ้นมาครับ หุ่มขึ้นมากับโป่งไว้ครับบ่ใส่เวลาโดนครับ ครับมันก็สิมีแผลแน่นิดหน่อยแต่ว่าเฮาบ่แผลหลายคือเฮาปาดครับพี่น้องนี่ถ้าแผลเฮาปาดมันสิเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับ ก่อนสิได้เคล็ดลับตัวนี้มากอะ ก็ศึกษาเนี่ยนะครับเบิ่งครับว่าเฮ็ดจังไดกับพวกแมงมะลี เคยเอามาสีดปวกก็ได้ลองเบิ่งครับก็ได้ได้ผลครับ ที่แรกเอามาสีดปวกก็ได้มาลองเบิ่งกับแมงมะลีก็ได้ผลครับ เพราะว่าได้ผลแผลกับหุ่มไปแล้วครับเดี๋ยวขึ้นไปต้นนั่นสิท้ายพี่น้องเบิ่งอีกแล้วครับ ครับ ว่า ต้นสิสีด เป็นแผลแล้วเนื้อมันโป่งหุ่มจังไดครับเดี๋ยวใส่เบิ่งเลยครับ ครับ ครับ พี่น้องผลงานของแมงมะลีครับพี่น้องนี่กิ่งนี่ครับ นี่เป็นแมงมะลีครับแต่ว่ากระใส่ที่ให้พี่น้องเบิ้งนี่ละต่อจากบางหันครับ นี่แหละผลงานของแมงมะลีครับเขากับพ่นเข้าไป เนื้อมันก็สิ คอยปงหุ่มขึ้นมาครับแผลก็สิบ่กว้างบ่ใหญ่ครับรักษาก็ง่ายครับนี่ละ คือผลงานของแมงมะลีครับเพิ่นได้ ตัดลำต้นแล้วอันตรายแห่งครับพี่น้องนี่แหละผลงานเพิ่น ครับ ก็ หุมเร็วครับ บ่ต้องบ่คือปาดครับเฮาบ่ต้องไป ยุ่งกับแผลมันเลยครับเออครับถ้าถือมีดแล้วมันสิรักษายากครับเสียราเสียหยังเนี่ยครับแผลเที่ยสิหายครับใช้เวลาโดนครับเป็นปีสองปีก็บ่หุ่มครับ นี่น่าสิบ่ถึงปีครับนี่ ก็ถือว่าแผลใหญ่นะครับนี่ กิน เข้าไปกับพ่นอันนั้นเข้าไปครับพี่น้องนี่ ครับนี่ละเกษตรทฤษฎีใหม่กะถ้าพี่น้องเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องคลิป เคล็ดลับแต่ไม่ลับครับสำหรับแมงมะลิเข่าต้นทุเรียนครับ เขาเห็นเป็น ไว้พ่นเลยครับพี่น้องครับ ครับเกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิ ขอจบไปซ้ำนี่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับที่แต่พี่น้องนี่แต่งกิ่งได้ข้างนอกยังสูงๆเห็นพี่น้องเด้อ นี่ครับขึ้น ขึ้นแต่งกิ่งครับพี่น้อง แต่งกิ่งแต่ละต้นครับช่วงนี้ติวเข้มครับพี่น้อง อ่า พี่น้องก็ถามอยู่ว่าแต่งกิ่งแล้วใส่ปุ๋ยสูตรได้ครับพี่น้อง กะตัวนี้ก็ใส่สูตรเสมอไปแล้วครับ เสมอกะ หมายคือว่าสิบหาสิบหาครับแล้วแต่ปุ๋ยแล้วแต่สูตรครับ กะ ต่อไปก็ดึงยอดกับสูตรหนาหนาสูงครับดึงยอดน้ำครับ ดึงยอดก็เอาหนาสูงครับสูตรได้ก็ได้ขอให้เป็นทั้งหนาสูงครับตัวหนาสูงครับ ครับกระสลับอินซี่นี่นะพี่น้องครับ นี่แหละ แตงกิ่งอยู่เทิงยอดปลายยอดทุเรียนนี่ครับนี่เป็นยังคือ นี่แหละพี่น้องให้เบิ้งมี safety นี่พี่น้อง แต่งกิ่งครับแต่งกันเบิ้งทีครับ บันไดขึ้นมากกับแต่งไว้นี่ครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มีเคล็ดลับ มาฝากพี่น้องเกี่ยวกับแมงมะลินี่นะครับพี่น้องครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็ขอจบไปซ้ำนี่นะครับสวัสดีครับ